ทำไมไทยถึงใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมน้องไทยเราถึงใช้ไฟฟ้าในช่วงแรงดันนี้ ผมขอย้อนไปสมัยลุงเอดิสันกันเลยนะครับ แกค้นพบว่าไฟฟ้า หนึ่งร้อย โวลต์มันทำให้ไส้หลอดไฟมีอายุที่ยาวน้อยที่สุด ซึ่งเมื่อก่อนไส้หลอดไฟทำจากคาร์บอน เพราะยิ่งใช้งานได้นานต้นทุนในการผลิตก็ยิ่งลดลงที่ take care หลอดไฟกันหนักขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนอุปกรณ์ไฟฟ้ามีแค่หลอดไฟนั่นเองทำให้แรงดันไฟฟ้าที่ใช้เมื่อก่อนนิยมใช้แรงดันที่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ เอ๊ะ ทำไมไม่ใช้ หนึ่งร้อย โวลต์นะเหรอ ก็เพราะว่ามีการเพิ่มแรงดันไป สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อชดเชยแรงดันไฟฟ้าที่สูญหายภายในสายเมื่อมอมีการส่งกระแสไฟฟ้าในระยะทางไกลๆนั่นเอง จึงเป็นที่มาของแรงดัน หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ประเทศไทยเริ่มใช้ไฟครั้งแรกที่แรงดัน หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ โดยเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีได้ซื้อเครื่องกำเนิดไฟมาจากประเทศอังกฤษ และได้จ่ายกระแสไฟฟ้าครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ห้า หลังจากนั้นเพียงไม่นานประเทศเยอรมนีได้ค้นพบแรงดันไฟฟ้าที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งมีต้นทุนที่ถูกกว่าสามารถคำนวณได้จากสูตรกำลังไฟฟ้าเท่ากับแรงดัน x กระแส เมื่อแรงดันสูงขึ้นคือจาก หนึ่งร้อยสิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ กระแสไฟฟ้าก็ต่ำลงหน้าตัดของตัวนำหรือสายไฟก็เล็กลงตามไปด้วย ซึ่งทำให้ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าลดลงนั่นเอง และยังลดการปักเสาไฟฟ้าไปด้วยเนื่องจากน้ำหนักสายที่น้อยกว่าระบบ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ คราวนี้เราก็ได้คำตอบแล้วครับว่าทำไมน้องไทยเราถึงใช้ไฟฟ้าที่แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งมีข้อดีมากกว่าแบบเดิมส่วนประเทศที่ใช้ไฟฟ้าในระบบ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ คือประเทศที่วางระบบนี้มานานแล้ว จึงมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากหากเปลี่ยนแปลงระบบเช่นสหรัฐอเมริกาซาอุดิอาระเบียและญี่ปุ่น